เจอนกน่ารักน่ารักอะ หากินอยู่กับพื้นเนี่ยนะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆนะ นี่น่ารักเลย นกอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง เนี่ยเข้าป่า เจอนกแบบนี้โอ้โห สดชื่นเลยฮะสดชื่นเลย เนี่ยในป่าช่องจอมนะ ใครรู้บ้างบอกน้าเล็กหน่อย เหมือนนกตระกูลพวกกระจาบนะ ตัวเท่าประมาณนั้นนะเนี่ย เนี่ยคอลายๆแบบนี้ นี่ ชมเพลินๆกันอยู่ใกล้ๆกับน้าเล็กเลย ห่างกันประมาณสัก2 เมตร เนี่ยนกแบบนี้ คอลายๆน่ารักจ้ะ เขาหากินบนพื้นนะเขามาเป็นคู่เลยนะ อีกตัวหนึ่งเขาอยู่ข้างๆกันนี่แหละ นี่ ได้มาเที่ยวป่าแล้วก็ได้เห็นธรรมชาตินี่ถือว่า สุดยอดเลยฮะน้าเล็กเนี่ย นั่น สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ